หมอที่นั่นมันไม่ตอบโจทย์อะไรเราเลย ก็ไปหาโรคผิวหนังของเยอรมันมันไม่ตอบโจทย์อะค่ะ เป็นหายหายลักลั่นนะคะมันเหมือนโคโรนาคุณหมอ ตอนที่ทำก็ดีค่ะ หลังจากนั้นก็ตามที่เห็นค่ะ โอ้ยเครียดไม่อยากดูหน้าตัวเอง
จริงเหรอ
ไม่อยากดูหน้าตัวเองเลย ดูซ้ายดูขวาไม่ดูไม่ได้
สีดำคือ
โอ้น่ากลัวจัง
ถ้าเกิดเราลอกหน้าอะไรมาอย่างหนักอะไรเงี้ยค่ะบางทีผิวมันบาดเจ็บเนาะในโซนตรงเนี้ยก็คือแบบมันจะดำเข้มเลยเห็นไหม
ค่ะ อืม
อันเนี้ยข้างเนี้ยก็คือมันลามถึงตรงนี้เลยนะแต่ว่าวันเนี้ยไอ้จุดที่ดำเนี่ยมันดำแบบคนละเฉดแปลว่ามันมีทับซ้อนกันนะคะเมื่อก่อนที่บอกว่าลอกหน้าค่ะเซลล์มันอาจจะบาดเจ็บมากจนบางจุดอะเห็นไหมมันเป็นดวงขาวๆแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไอ้สีดำให้มันจางนะคะมันจะได้ไม่กระดำกระด่าง
ค่ะ อืม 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 ได้ได้
นะ วันนี้สรุปเป็นฝ้าทุกชั้นนะฝ้าผสมแล้วก็เป็นฝ้าเลือดจากการที่เคยทานยาแล้วใสเลยเนาะ
อืม ขาวหายแทบจะไม่เห็นฝ้าแต่หลังจาก1 เดือนคุณหมอ
เป็นยังไง
อย่างที่เห็นเลยเนี่ยเข้มมากเข้มแล้วก็เป็นพั่ว
หรือมัน
เข้มกว่าเดิมเยอะกว่าเดิมก็ไปหาโรคผิวหนังของเยอรมันมันไม่ตอบโจทย์อะค่ะหมอที่นั่นมันไม่ตอบโจทย์อะไรเราเลยฉันต้องเจอหมอแนทหน้าอย่างฉันต้องเจอหมอแนทพี่ตื่นเต้นมากพี่อยากเจอหมอแนทเป็นแฟนคลับ
โอ้ขอบคุณมากเล
<laughs> เป็นแฟนคลับหมอแนท
ยโอ้แล้วติดตามกันมา
2-3 ปีแล้วดูมาค่ะค่ะ
เดี๋ยวทำให้เต็มที่เลยนะแล้วเดี๋ยวอีก2
ค่ะ
เดือนก็ส่งรูปจากเยอรมันมาด้วยนะ